คุณเคยรู้สึกโกรธจนควบคุมตัวเองไม่ได้ไหม ความโกรธอาจทำให้เราพูดหรือทำสิ่งที่เราเสียใจภายหลัง แต่ไม่ต้องห่วง วันนี้เรามีห้าเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณพูดอย่างชาญฉลาด ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น และเลิกโกรธคนอื่นตลอดไปมาลองดูกันเลย หากคุณเคยมีปัญหากับอารมณ์โกรธ หรือเผลอพูดอะไรแรงๆ จนทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง บทความนี้จะช่วยคุณได้ ด้วยห้าเคล็ดลับที่ง่ายแต่ได้ผล คุณจะสามารถสื่อสารอย่างสงบ ลดความขัดแย้ง และสร้างความเข้าใจที่ดีขึ้นกับคนรอบข้างมาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้ ห้าเคล็ดลับพูดอย่างไรให้เลิกโกรธคนอื่นตลอดไป คุณเคยเผลอพูดอะไรออกไปตอนโกรธแล้ว มารู้สึกเสียใจทีหลังไหม อารมณ์โกรธเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเผชิญแต่ถ้าเราปล่อยให้มันควบคุมคำพูดและการกระทำของเราอาจทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงโดยไม่รู้ตัว โชคดีที่คุณสามารถฝึกฝนการพูดเพื่อจัดการกับความโกรธได้ วันนี้เรามีห้าเคล็ดลับสำคัญที่จะช่วยให้คุณสื่อสารอย่างสงบลดการกระทบกระทั่งและทำให้คุณเลิกโกรธคนอื่นตลอดไป หนึ่ง หยุดและหายใจลึกๆก่อนพูด เมื่อโกรธเรามักพูดออกไปโดยไม่ทันคิด ซึ่งอาจทำให้สถานการณ์แย่ลงลองหยุดสักสามถึงห้าวินาทีหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยตอบโต้วิธีนี้จะช่วยให้คุณควบคุมอารมณ์ และเลือกใช้คำพูดที่ดีกว่า ตัวอย่างแทนที่จะพูดว่าเธอนี่มันแย่มาก ให้เปลี่ยนเป็นฉันรู้สึกไม่ดีเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้น สอง เปลี่ยนโฟกัสจากความโกรธเป็นความเข้าใจ แทนที่จะมองอีกฝ่ายเป็นศัตรู ให้ลองคิดว่าเขาอาจมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เป็นแบบนั้น พยายามฟังให้มากขึ้น และถามตัวเองว่า เขารู้สึกอย่างไร หรือทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ตัวอย่าง ถ้ามีคนพูดจาไม่ดีใส่ คุณแทนที่จะโต้ตอบทันทีให้คิดว่า เขาอาจกำลังเครียดอยู่ก็ได้ แล้วลองตอบกลับอย่างใจเย็น สาม ใช้คำพูดเชิงบวก และลดการกล่าวโทษ เมื่อพูดตอนโกรธเรามักใช้คำว่า เธอทำให้ฉัน ซึ่งฟังดูเหมือนกล่าวโทษลองเปลี่ยนเป็น ฉันรู้สึก เพื่อให้การสนทนาเป็นไปในทางสร้างสรรค์มากขึ้น ตัวอย่าง แทนที่จะพูดว่า เธอทำให้ฉันโมโห ให้เปลี่ยนเป็น ฉันรู้สึกอึดอัดเวลาที่เราคุยกันแบบนี้ สี่ ฝึกพูดให้สั้นกระชับและตรงประเด็น เวลาที่เราโกรธเรามักจะพูดยืดยาว และบางครั้งก็เผลอพูดเกินจริงลองฝึกพูดให้น้อยลงแต่เน้นที่ใจความสำคัญการพูดน้อยแต่ได้ผลจะช่วยลดการกระทบกระทั่ง ตัวอย่างแทนที่จะพูดว่าเธอทำแบบนี้ตลอดเลยทุกครั้งก็เหมือนเดิม ให้พูดว่าฉันรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราควรหาทางแก้ไขนะ ห้า ถอยออกมาถ้ารู้สึกว่าเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าอารมณ์เริ่มแรงขึ้นจนควบคุมไม่อยู่อย่าฝืนคุยต่อเพราะอาจทำให้เกิดคำพูดที่รุนแรงให้บอกอีกฝ่ายว่า ขอเวลาฉัน ตั้งสติสักครู่แล้ว เราค่อยมาคุยกันใหม่นะ ตัวอย่างถ้าการสนทนาเริ่มตึงเครียดให้พูดว่าฉันขอพักก่อนนะขอเวลาใจเย็นนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่ การพูดอย่างมีสติและควบคุมอารมณ์ได้ไม่เพียงช่วยให้คุณเลิกโกรธคนอื่นง่ายขึ้นแต่ยังทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดียิ่งขึ้นลองฝึกใช้ห้าเคล็ดลับนี้ดูแล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันของคุณอย่างแน่นอน กฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วหรือเป็นเพียงคำพูดปลอบใจ ตั้งแต่เด็ก เราถูกสอนให้เชื่อว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นหลักความเชื่อที่ปลูกฝังให้เรายึดถือความดี หลีกเลี่ยงความชั่ว และดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรม แต่เมื่อโตขึ้น เราเริ่มพบว่าโลกแห่งความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป มีคนที่ทำดีแต่กลับต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก ขณะที่บางคนที่ใช้เล่ห์เหลี่ยม ทุจริต หรือทำร้ายผู้อื่นกลับมีชีวิตที่สะดวกสบายและประสบความสำเร็จ สิ่งนี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า กฎแห่งกรรมมีอยู่จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงกลไกทางสังคมที่ใช้เพื่อควบคุมพฤติกรรมมนุษย์ กรรมในมุมมองศาสนา กฎสากล หรือสิ่งที่มองไม่เห็น ในพุทธศาสนา กรรมหมายถึงการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจา หรือใจ ซึ่งจะส่งผลต่อชีวิตของบุคคลนั้น ไม่ใช่แค่ในปัจจุบันแต่รวมถึงอนาคตดวย หลักการนี้อธิบายว่าผลของกรรมไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่ซับซ้อน เปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ต้องใช้เวลาในการเติบโต บางครั้งผลของกรรมอาจมาปรากฏในชาตินี้ บางครั้งอาจรอเวลาส่งผลในชาติหน้า นี่จึงเป็นเหตุผลที่บางคนทำดีแต่ยังไม่ได้รับผลดีในทันที หรือบางคนทำชั่วแต่ยังไม่เผชิญกับผลร้าย แต่คำถามสำคัญคือ หากกรรมมีจริง เหตุใดเราจึงเห็นคนชั่วมากมายที่ยังคงรุ่งเรือง คำอธิบายหนึ่งที่มักถูกหยิบยกขึ้นมาคือ ผลกรรมของแต่ละคนอาจยังไม่ถึงเวลาแสดงออก เหมือนลูกหนี้ที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระหนี้ อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ ทำให้บางคนมองว่ากฎแห่งกรรมอาจเป็นเพียงแนวคิดทางศีลธรรมมากกว่ากฎสากลที่จับต้องได้ กรรมในมุมมองสังคม ทำไมคนดีอาจไม่ได้ดีเสมอไป ในสังคม การทำดีไม่ได้แปลว่า จะได้รับสิ่งดีเสมอไป เราอาจเห็นคนที่ซื่อสัตย์ถูกเอาเปรียบ คนที่ทำงานหนักแต่ไม่ก้าวหน้า หรือคนที่เสียสละกลับไม่ได้รับการยกย่อง ตรงกันข้าม บางคนที่ใช้วิธีทุจริตกลับประสบความสำเร็จ ได้รับอำนาจ และมีชีวิตที่สุขสบาย สิ่งนี้อาจทำให้เรารู้สึกว่าความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง และกฎแห่งกรรมไม่ได้ทำงานอย่างที่ควรจะเป็น แต่หากมองในระยะยาว เราจะเห็นว่าการทำดีมักสร้างเครือข่ายทางสังคมที่ดี คนที่ซื่อสัตย์อาจได้รับโอกาสจากคนที่เชื่อใจเขา คนที่ช่วยเหลือผู้อื่นอาจจะได้รับการช่วยเหลือกลับเมื่อถึงเวลาที่ต้องการ ขณะที่คนที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมอาจสูญเสียความไว้วางใจ ถูกเปิดโปง หรือพบกับความล้มเหลวเมื่อไม่มีใครสนับสนุน แม้ว่าในระยะสั้นคนชั่วอาจดูเหมือนประสบความสำเร็จ แต่ในระยะยาว การกระทำของเขาอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด กรรมในมุมมองจิตวิทยา ทำดีแล้วสุขทำชั่วแล้วทุกข์ นอกจากผลที่มองเห็นได้ในสังคม กรรมยังมีผลต่อจิตใจของผู้กระทำเอง คนที่ทำดีมักมีความสงบภายใน รู้สึกดีต่อตัวเอง และมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ขณะที่คนที่ทำชั่ว แม้อาจได้รับผลประโยชน์ในระยะสั้น แต่ภายในจิตใจอาจเต็มไปด้วยความเครียด ความหวาดระแวง หรือความรู้สึกผิด ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตในระยะยาว มีงานวิจัยทางจิตวิทยาหลายชิ้นที่แสดงให้เห็นว่า การทำความดีสามารถกระตุ้นสมองให้หลั่งสารแห่งความสุข เช่นโดพามีนและออกซิโทซิน ซึ่งทำให้เรารู้สึกพึงพอใจและมีความสุข ขณะที่พฤติกรรมเชิงลบ เช่นการโกหก การคดโกง หรือการทำร้ายผู้อื่น มักทำให้เกิดความเครียด ความวิตกกังวล และอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าในระยะยาว กรรมในมุมมองวิทยาศาสตร์ เหตุและผลหรือเพียงเรื่องบังเอิญ หากมองจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ กรรมอาจถูกอธิบายผ่านหลักเหตุและผล คนที่ใส่ใจสุขภาพย่อมมีแนวโน้มที่จะมีสุขภาพดี คนที่พยายามพัฒนาตนเองงอมักได้รับโอกาสที่ดีขึ้น ส่วนคนที่ใช้ชีวิตอย่างประมาทย่อมเผชิญกับผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ อย่างไรก็ตาม วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าการกระทำในอดีตของเราจะส่งผลต่อชีวิตในอนาคตในรูปแบบที่แน่นอน เพราะมีปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ในอีกมุมหนึ่ง มีแนวคิดทางฟิสิกส์ที่กล่าวว่า จักรวาลอาจทำงานตามหลักของแรงกระทำและแรงตอบสนอง ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับแนวคิดเรื่องกรรม แต่แตกต่างกันตรงที่วิทยาศาสตร์สามารถทดลองและวัดผลได้ ขณะที่กรรมเป็นเรื่องของศรัทธาและความเชื่อส่วนบุคคล เมื่อกฎแห่งกรรมไม่ได้ทำงานแบบที่เราคิด แม้ว่าแนวคิด ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว จะเป็นหลักการที่ช่วยให้คนดำเนินชีวิตด้วยคุณธรรม แต่ในชีวิตจริง ผลของกรรมอาจไม่เกิดขึ้นทันที หรืออาจไม่ได้เกิดขึ้นในแบบที่เราคาดหวัง บางครั้งคนดีก็ต้องเผชิญกับความยากลำบาก และบางครั้งคนชั่วก็สามารถหลบเลี่ยงผลกรรมได้เป็นเวลานาน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เราจะเลือกดำเนินชีวิตอย่างไร เราจะทำดีเพราะหวังผลตอบแทน หรือเพราะเราเชื่อว่าความดีมีคุณค่าในตัวมันเอง คำถามที่เราควรตั้งต่อไป หากกรรมมีจริง เราจะสามารถมองเห็นหรือพิสูจน์มันได้หรือไม่ หากกรรมไม่มีจริง เราควรดำเนินชีวิตด้วยหลักคุณธรรมไปเพื่ออะไร และหากโลกนี้ไม่มีหลักแห่งกรรม อะไรจะเป็นตัวตัดสินว่า เราควรทำดีหรือไม่ควรทำชั่ว สิ่งเหล่านี้เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัว แต่เป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง หากกรรมมีจริงทำไมความยุติธรรมจึงดูเหมือนไม่มีอยู่ในโลก หากเรามองไปรอบตัว เราจะพบว่ามีคนดีที่ต้องต่อสู้กับความอยุติธรรม ขณะที่บางคนที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลับได้รับโอกาสที่ดี สิ่งนี้ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า กรรมเป็นสิ่งที่ทำงานจริงหรือเป็นเพียงแนวคิดปลอบใจที่ใช้ปลูกฝังให้คนทำดี หนึ่ง กรรมไม่ได้ทำงานแบบทันตาเห็น แต่เป็นผลสะสมระยะยาว หนึ่งในความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกรรมคือ คนมักคาดหวังให้กรรมทำงานทันที หากมีคนทำผิด เรามักอยากเห็นเขาได้รับผลที่สมควรในเวลาอันสั้น แต่ในทางพุทธศาสนา กรรมเป็นเรื่องของเหตุและปัจจัยที่ซับซ้อน การกระทำของแต่ละคนไม่ได้ส่งผลแบบ ตรงไปตรงมา หรือ ทันทีทันใด เหมือนกับการหว่านเมล็ดพืชที่ต้องใช้เวลาในการเติบโต กรรมของแต่ละคนอาจแสดงผลในเวลาที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น คนที่ทุจริตอาจดูเหมือนมีชีวิตที่สุขสบายในระยะสั้น แต่เขาอาจต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง ถูกตรวจสอบ หรือในอนาคตอาจเผชิญกับความล้มเหลวจากการกระทำของตนเอง ขณะที่คนที่ซื่อสัตย์อาจไม่ได้ประสบความสำเร็จทันที แต่เขาสร้างชื่อเสียงและความไว้วางใจที่ทำให้เขามีโอกาสในระยะยาว สอง คนที่ทำชั่วแล้วดูเหมือนไม่ได้รับผลกรรมอาจเป็นเพราะเรามองไม่เห็นกระบวนการที่เกิดขึ้น บางครั้งเรามองเพียงผลลัพธ์ที่ปรากฏต่อหน้า เช่นคนโกงที่ร่ำรวย นักการเมืองทุจริตที่ยังคงมีอำนาจ หรือคนที่ไม่ซื่อสัตย์ที่ได้รับการสนับสนุน แต่สิ่งที่เราไม่เห็นคือผลกระทบที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา ตัวอย่างเช่น คนที่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น อาจดูเหมือนมีชีวิตที่ดี แต่ภายในจิตใจของเขาอาจเต็มไปด้วยความกังวล ความเครียด หรือความหวาดระแวงว่าเมื่อไหร่ความผิดจะถูกเปิดโปง นอกจากนี้ คนที่ใช้วิธีการที่ผิดอาจต้องใช้พลังมหาศาลเพื่อรักษาสถานะของตัวเอง ซึ่งในที่สุดอาจนำไปสู่ความพังทลาย สาม กรรมไม่ใช่โทษทันที แต่เป็นผลของการกระทำที่สะสมในระดับต่างๆ บางครั้งคนที่ทำชั่วอาจได้รับผลกรรมในรูปแบบที่เขาไม่รู้ตัว เช่นความสัมพันธ์ที่พังทลาย สุขภาพที่แย่ลงจากความเครียด หรือการต้องอยู่กับความรู้สึกผิดที่กัดกินใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นรูปแบบหนึ่งของผลกรรมที่ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเหมือนการลงโทษทางกฎหมาย มีหลายกรณีที่คนโกงได้รับสิ่งที่ต้องการ แต่กลับไม่มีความสุขในชีวิต เขาอาจต้องใช้ชีวิตอย่างระแวง ไม่มีความสงบทางใจ หรือแม้แต่ต้องเผชิญกับความสูญเสียที่ไม่สามารถควบคุมได้ ในขณะที่คนที่ทำดีอาจไม่ได้ร่ำรวยมหาศาล แต่เขามีความสุขกับชีวิตที่ไม่ต้องหลบซ่อนหรือหวาดกลัว สี่ โลกนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยกรรมเพียงอย่างเดียว แต่มีปัจจัยอื่นร่วมด้วย แม้ว่าแนวคิดเรื่องกรรมจะมีพลัง แต่โลกไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยกรรมเพียงอย่างเดียว ยังมีปัจจัยอื่นที่มีผลต่อชีวิตของแต่ละคน เช่น สิ่งแวดล้อม คนที่เกิดมาในครอบครัวที่ดีมีโอกาสมากกว่าคนที่เกิดในครอบครัวที่มีปัญหา โอกาส แม้ว่าคนทำดีอาจได้รับผลกรรมดีในระยะยาว แต่ถ้าสังคมไม่เอื้ออำนวย โอกาสของเขาอาจถูกจำกัด ระบบสังคมและกฎหมาย บางครั้งคนทำผิดสามารถหลบเลี่ยงบทลงโทษได้ เพราะระบบที่ไม่สมบูรณ์ ดังนั้น เราไม่สามารถใช้กฎแห่งกรรมเพียงอย่างเดียว ในการอธิบายทุกสิ่ง แต่เราสามารถใช้มันเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ห้า หากกรรมไม่มีอยู่จริงเราควรทำดีไปเพื่ออะไร แม้ว่าจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำงานของกรรม แต่คำถามสำคัญกว่าคือ ถ้ากรรมไม่มีอยู่จริง เราควรทำดีไปเพื่ออะไร คำตอบหนึ่งคือ การทำดีสร้างผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม เช่น ทำดีแล้วมีความสัมพันธ์ที่ดี ทำดีแล้วมีสุขภาพจิตที่ดี ทำดีแล้วได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่น ทำดีแล้วไม่ต้องอยู่กับความรู้สึกผิด ขณะที่การทำชั่วอาจให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็ว แต่ในระยะยาวอาจนำมาซึ่งความสูญเสียที่ไม่คาดคิด คนที่โกงอาจได้รับเงินมากมาย แต่เงินนั้นอาจมาพร้อมกับความเครียด ความหวาดระแวง หรือแม้แต่การสูญเสียคนรอบตัวไป หก กรรมเป็นเรื่องของวิถีชีวิต ไม่ใช่โทษที่รอวันมาถึง บางคนมองว่ากรรมคือการลงโทษ แต่ในทางพุทธศาสนา กรรมคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง และเป็นเส้นทางที่เรากำหนด ไม่ใช่เพียงแค่รางวัลหรือการลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การทำดีก็เหมือนกับการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิต แม้ผลจะไม่เห็นทันที แต่มันช่วยให้เรามีเส้นทางที่มั่นคงและปลอดภัยในระยะยาว ขณะที่การทำชั่วก็เหมือนกับการสร้างกับดักให้ตัวเอง แม้ว่าจะได้รับผลประโยชน์ในตอนแรก แต่สุดท้ายแล้ว กับดักนั้นอาจย้อนกลับมาทำร้ายเราเอง ดังนั้น กฎแห่งกรรมอาจไม่ใช่กฎที่ทำงานแบบตรงไปตรงมา แต่เป็นหลักการที่ช่วยให้เราเลือกวิถีชีวิตที่ดีขึ้น เจ็ด แล้วเราควรใช้ชีวิตอย่างไรภายใต้แนวคิดของกรรม แทนที่จะรอให้กรรมทำงานหรือหวังว่าคนชั่วจะได้รับผลกรรม เราควรหันมาสร้างกรรมดี ให้กับตัวเองโดยไม่คาดหวังรางวัล ทำดีเพราะมันทำให้เรารู้สึกสงบ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขจากภายใน ในขณะเดียวกัน เราควรเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเองจากคนที่อาจใช้เล่ห์เหลี่ยม โดยไม่จำเป็นต้องลดตัวลงไปทำสิ่งเดียวกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ หวังว่าเทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้คุณควบคุมอารมณ์และพูดได้อย่างสงบมากขึ้น หากคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านมีสติ มีความสุข และใช้ชีวิตอย่างสงบสุข สวัสดีครับ